เอาพี่น้องไหม
มาค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า มากิน
อืม
ต้มส้มกบป่นกบพี่น้อง
ไม่ได้นั่งข้างคุณก็ได้
เวลานางนี่
อืม สวัสดีครับพี่น้อง ไปไปรถ ไปนี่นะ
เป็นไดเปื่อยๆได้
สุดยอด
ดีเด้อจ้า
โอ้ตัวบางเนี่ยพี่น้อง
อาบน้ำแล้ว
ต้มเปื่อยๆซะบางแน่นี่พี่น้องบางแน่นี่ อืม
ไง
สมใจอยากครบปัด
เขาเขางาม
อืม
เป็นปุ่น
ป่นได้
เอาเด้อพี่น้องเด้อ เขาว่าเขาค่อยงามไม่ดีเขามาดี
อ้าวหอนหอน เปิดให้มันเย็นเลย
ขาวจุลัวเลยเออ
ห้วนหัวย่อยหัวย่างให้กับเขาค่ะเด้อ อืมกับ
อืม อืม เสียงเขียว อืม
กันกับโก
ตอนเช้าก็ห้อง
เอาให้ อืมผักนะ
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ
ไม่ห้อนหรอก
อืม
จะพาปวดหัว
ตาแตกเลย อืม อืม
มาพี่มา
ต่อท้ายคลิปอยู่ลูกเอ้ย
นั่งกินพี่มา
กินกันละ
อืม
อืม
มองเลย สุดยอดอืม
แซ่บบ่
อืมกับแกะ
ได้หลายเนาะเชือสติมกับซองโต
อืม
ใหญ่นี่
อืมเปรี้ยวอยู่ไง
ห่อนเลย นี่แนวเสร็จหน้าเสร็จตาพี่น้อง ปนกบปนกบ มาเด้อมาเด้อ
อืมแค่มันก็กิน
อือหือ ตั้ง กินปน กระดูกแข็งเนาะ
นั่งลงนั่งลง
อ่า มันผู้ยังย่างผ่านกล้องเลยพี่น้องเลย ตั้งอยากผ่านเด้พี่น้องเลย
เออ
กินกิน
กระดูกมันแข็งแข็ง มันกบอยู่ในหลืบเนาะ
อืม
ฝนตกแล้วมันออกมา กบมันอยู่ในหู
อืม อืม
เห็นไหมอย่ามากินผิดไหม มาเร็วมาเร็ว
ตั้งใจเสียใจ
อย่ามานี่ไหมอย่ามาอีก
อืม
อืม
อืมพี่น้อง เลื่อนนี่ก่อน
เช้าวันเนาะ
อืม
อายาดีเจ้า
อืมเอากินลูกละ อืม บางคนมากวน
ตะกี้บอกกินได้อันนี้ให้เห็ดใส่ให้เงี้ยนมา
อืม อืม
มากอกแล้วบัดนี้
อืม รู้จักหมดแล้ว
มานะ
อืมมานา
อืม
เออมานาแหละมานาดื้อน่ะรู้เปล่า
อืม
นั่นนั่นนั่น
อืม
ดื่มยืดใจเฮาเนี่ย
อืม พอเหือ
อืม ว่าธรรมดา อืม ผักจากสวนสดๆของลุง ขากบ
ไปอยู่พัดลมไปลูกหลาไปมันห้อน
อืม
ไปเปิดพัดลมกินใส่รถ
มันมันห่อนเนี่ย
อืม
เห็นไหม
มันเลื่อนมันยังไม่ต้อง คนควร ว่าได้หาหน้าที่ของวันได้พี่น้อง
อืมเจ็บค่ะ
น่าจะกินเขาเก่งกันได้บ่
หมดเลย
ของแซ่บจานสองเลยพี่น้อง จานนี้ทำนี่ต่อ จานสองแม่มึงบ่
เขาลาย
มึงเขาหลาย
ปนันรถหุ่น
อันนั้นบันนั้นลดหุ่น มันแซ่บนะ
เขายังก็อ้วนเก่าเลยนะพี่น้อง
แต่ว่ามันย่อยง่ายมันมีแห้งท้องเด้
คือของเหนียวดอก
ลูกข้าวเหนียว
กระดูกมันแข็งขนาด คือกันเลยกับกระดูกอื่น
เมื่อคืนเราเห็นเราเผ็ดยำค่ะ
อืม
มันกินได้ใจเดียวแข็งว่ะ เรากินแต่คุงมัน
อืม
เหลือสองตัว เวลาไปหาอีแม่ ให้เราป่น กบมา
เที่ยวพอดีเลย
ฉันก็ตัวเผาอ่ะไปหาเรา ให้เราอ้อม
ตัวเผาแล้วเนาะ
อะไรเราไปอ่อม
อืม เนาะ
เราเองกิน
ไปให้เราอ้อมตัวเผาอ่ะ
เออคือในเราเผาไฟแห้งพวกมันเลยนะ มาปิ้งกบมา
อืม
ข้าไปป่นคือบุกินมาทุกเจ้า
อืม แล้วของตัวก็กินไม่หมดแบบ
สดเอาสดเอา
นะ
เผ็ดอะไร
นี่ก็ให้เจ้าเอา เอาเจ้า เนี่ยเบ็ดขาดเนี่ยเอา
อืม
นี่ <laughs> ซอยกัน
เจ้าของก็เอาคามัน
เอ
<laughs>
อ
เออแทนที่จะเอาคาให้เขา
เอา
ห่วย
<laughs> เออ
เอาไปแม่หัวมันนะ
เอ็ดหยอกกับอะไรเนาะ
อืม
กินน้ำบ่
อืม มาเลยพี่น้องมาเลยอืม
กินน้ำ
อืม
เปื่อยหักอะไรหรอก
กำลังเที่ยวเบื้องกล้องหาน้องม่อนเด้อพี่น้องขออย่ามันดับเอง อืม
เปื่อยจนยุ่ยเนาะ
อืม อืม ของหลานสาวครับน้าสาวมันจะกินป่นถ้าพ่อเพชรจะกินต้มพี่น้อง คนละเมนู อืม
คนแล้วมันแสบ
อืม
สุดแท้สุดมา
อืม
เมื่อคืนนี้มีคนมาเล่นบ่
อืม
มันมีบ่
เงียบเลย
อืม
มึงเบิ่นบ่ได้ไปไสบ่
อืม
นอน
นอนเลย
อืม
นอนก่อนแล้ว
เอาพี่น้องบดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเฮียย่อยเฮียย่างมานำ ไปอาบน้ำมาใหม่ก็ทำมามันก็กินได้เขาเป็นโลนกิ้งไงนะมันเลย
อืมทอด
อืมที่มึงมันเป็นไง อืม เรื่องสืบนะ
เดี๋ยว เป็นนั่นแล้วเนาะ
อืมต้นหอมหน่อยของลุงเบิ้ล
อืมมันเผ็ดเลย
อืม เป็นกระล่าเท่ากัน
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะขิง ขี้มูกก็ย่อยธรรมดาเลย
อืม
นอนดิอ่าครับ มันตะขี้เดียด
ธรรมดาของคนเนาะ
ตะขี้เดียดนะพี่น้อง
อืม
อืม
อืม เอาพี่น้องครับ
อืม กราบสวัสดีพี่น้องค่ะ
อืมเอาฟังเสียงคนยำพักก่อน
ไปกันเริ่มแบบ
อืม
บ๊ายบาย <laughs> มาจ้ะ